สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย งานทอมืองานทำมือมีทั้งซิ่น มีทั้งย่าม มีเสื้อ เพราะฉะนั้นสนใจแบบไหนทักถามถ่ายนกได้ค่ะ วันนี้นกมีซิ่นสีสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้ว อันนี้เป็นสีเขียว เขียวมะกอกนะคะ เขียวสวยมากพาสเทล อันนี้เป็นสีม่วง สำหรับคนที่ชอบสีม่วงนะคะ ให้ดูก่อนว่าวันนี้มาให้ชมสีเฉดสี อันนี้เป็นชมพูกะปิหรือชมพูปูนแห้งนะคะ และอีกผืนหนึ่งก็จะเป็นสีแดงค่ะ นี่สดใสค่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดทีละผืนเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนแล้ว หัวตัวเชิงเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรานะคะ หัวตัวเชิง อันนี้เป็นสีเขียวมะกอกค่ะ นกให้ดูงานใกล้ๆ เป็นงานทอมือนะคะ สีเขียวสวยพาสเทลนะคะ สีนี้ แล้วก็ต่อด้วยเชิงเป็นทอยกลายนะคะ เป็นงานทอมือค่ะ แต่งานยกลายนะคะ ก็สวยๆแบบนี้นะคะ ยกลายเอามาต่อกัน เวลาสวมใส่ก็ มีเสน่ห์ที่เชิงค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเกิดความสวยงาม แล้วก็เติมสีสันหัวไปอีกนิดนึงค่ะ สามารถใส่กับเสื้อสีอ่อนๆได้ ถามว่าสีครีมได้ไหมได้ค่ะ หรือใส่กับโทนสีเขียว สีเขียวได้ แล้วก็ ใส่กับสีเหลืองได้ไหมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจทักได้นะคะ ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองเป็นสีม่วง สีม่วงอยากบอกว่าสวยงามมากค่ะ ดู หัวแดงค่ะ ใส่หัวแดงทำไมใส่หัวแดงเพื่อให้รับกับเชิงซิ่นนะคะ เชิงซิ่นก็แดง เนี่ยเห็นไหมคะ สีม่วงถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ม่วงนี้สวย ม่วงอ่อนม่วงพาสเทลนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือสีจริงประมาณนี้เลยค่ะ สวยมาก แล้วก็มีริ้วๆ เป็นงานเข็นนะคะ เป็นเอกลักษณ์บ้านเราเรียกว่าซิ่นตะวานะคะ แล้วก็ต่อเชิง เห็นเชิงไหมคะ ละมุนมาก พอเข้า เห็นไหมคะ เข้ากับเชิงซิ่นแล้วสวยมาก อันนี้เป็นดอกทานตะวันค่ะ ซึ่งดอกนี้ลายนี้ไม่ได้จะมีเห็นบ่อยๆนะคะ มีผืนเดียว แล้วก็สวยมาก นกบอกเลย เพราะว่า เนี่ยสีม่วงรับกันแล้วก็ดอกนี้ใส่แล้วโดดเด่น เป็นงานทอยกลายนะคะ สวยๆแบบนี้ 1,650 ส่งถึงหน้าบ้าน ใครสนใจจับจองได้ ต่อไปสีชมพูปูนแห้งนะคะ ใส่แล้วก็จะออกมาลักษณะนี้ เป๊ะสวย โดดเด่น เชิงสวยค่ะ เรามาดูตัวเนี่ยนกให้ดูตัวซิ่น เป็นงานทอมือนะคะ เนื้อแน่น ใส่ทนค่ะ สวยนาน 10-20 ปียังเหมือนเดิม เพราะว่าผ้าบ้านเราทำใช้เอง ชุมชนเราใช้ทอเองค่ะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ว่าผ้าซักแล้วจะไม่ย้วย หรือจะไม่ยืดที่แบบห่างๆเงี้ยไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเชิงซิ่นนะคะ เป็นลาย มน16ค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีสีชมพูเพื่อให้รับกับตัวซิ่นแล้วก็ เซตนี้ได้ไปคุ้มค่าทุกผืนค่ะผืนสุดท้ายนะคะ สำหรับคนที่ชอบโดดเด่นนิดนึงสวยๆโดดเด่นแจ่มมากผืนนี้นะคะใครสนใจแวะทักมารับได้ค่ะ แดงทั้งผืนนะคะอันนี้เป็นซิ่นตาลอนะคะแล้วก็มีริ้วสีเหลืองทองเป็นริ้วๆขั้นๆแบบนี้นะคะ บางคนบอกว่าตัวใหญ่ไม่ชอบใส่ซิ่นตะว้าเพราะคิดว่าจะ ทำให้ตัวใหญ่ไม่ใช่เลยนะคะใส่ได้ค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็มารับอันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นริ้วลายเล็กๆทำให้มองดูเหมือนกับว่าผอมลงอำพรางได้แล้วก็เชิง เห็นไหมคะยกดอกด้วยสีแดงเข้ากันเป๊ะเลยผืนนี้อยากบอกหายากนะคะงานที่เป๊ะๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจผืนไหนทักได้ถามว่าใส่กับเสื้อสีแดงได้ไหมได้สีเหลืองทองสีเหลืองใส่ได้ไหมใส่ได้นะคะอันนี้นกบอกเลยว่าใส่ได้สีครีมก็ใส่ได้ค่ะใครสนใจผืนไหนทักนกได้นะคะ 1,650 บาทนะคะหรือติดต่อได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะ นกให้เลือกเผื่ออาจเทียบสีให้ดูนะคะสีเฉดสีนี้เผื่อใคร อยากดูว่าสีไหนสวยนี่นะคะนกให้ ดูตัวซิ่นก่อนนะคะเขียวม่วงชมพูแดงมาต่อเชิงเห็นไหมคะ สวยทั้ง4ผืนทั้ง4เฉดสีนะคะสนใจทักไลน์นกได้ค่ะหรือติดต่อที่เพจเสื้อซิ่นบาย พื้นเมืองได้นะคะฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะจะได้อาหารซิ่นชมสวยๆบ้านเรามาให้ชมกันค่ะเผื่อใครอยากได้ค่ะสวัสดีค่ะ